Saitama V สอง มันมีอะไรอัปเดตมากกว่า V หนึ่ง บ้าง และทำไมราคาของ Saitama ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตข่าว Saitama นะครับ เนื่องจากช่วงที่ เอ่อควรจะทำคอนเทนต์แล้วนะเราไม่ได้ทำนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อในช่วงลูน่าเนี่ยนะครับมันดังอ่ะนะครับทำให้ผมไม่มีเวลาในการทำเอาแหละนะครับ แต่มันเป็นปลีกย่อยนะครับ เกี่ยวกับ Saitama เวอร์ชันสองที่หลายคนเข้ามาถามว่าตกลงแล้วอ่ะ มันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วเราจะก็จะแถมคอนเทนต์ด้วยนะครับ ในเรื่องของทำไมราคา Saitama ตอนนี้ มีสิทธิ์ไปต่อ โอเค Saitama เวอร์ชันสองนะครับ มันทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ไอ Saitama เวอร์ชันสองเนี่ย มันก็จะมีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับ ที่น่าดูเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยให้กับ DApp นะครับ ของ Saitama มี DApp แล้ว แล้วก็ พวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดการพวกธุรกิจนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่า การแจ้งนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของฟรีนะครับ คือค่าภาษีเนี่ย แล้วก็การเป็นมิตรนะครับ กับทางกระดานเทรดมากขึ้น แล้วก็มีการ burn นะครับ ซึ่งการ burn เนี่ยน่าจะมีการทำให้ชัดเจนขึ้น เพราะ Saitama เนี่ย เรื่องของการ burn เนี่ยเราไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยโปรโมทเรื่องนี้เท่าไหร่ เรายังไม่รู้เลยว่าเขา burn เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์มา แล้วเขาก็บอกว่าคุณสมบัติสุดท้ายเขาจะ เป็นมากกว่าเหรียญมีมนะครับ คือจะกลายเป็นเหรียญ DeFi เนี่ยอย่างเต็มตัว เอาแหละนะครับ ในเวอร์ชันสองเขาก็ได้แจกแจงนะครับ เป็น รูป อ่าพายนะครับ หรือกราฟเนี่ยเป็นรูปวงกลมนะครับว่า เอ่อในเวอร์ชันสองเนี่ย อ่าเขาจะสิ่งที่คุณเมื่อคุณซื้อ Saitama เนี่ยคุณต้องเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกเงินก้อนที่คุณซื้อ นะครับ ฉะนั้น tokenomics นะครับในในเรื่องของการบริหารจัดการเหรียญเนี่ย เขาได้แจ้งไว้ตรงนี้นะครับว่าเวอร์ชันสองเนี่ยมีส่วนที่เปลี่ยนไปบ้าง หนึ่งนะครับ คือการ burn หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเขาจะมีการน่าจะมีการ burn ทุกเดือน สอง คือ Project Funding นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็น่าจะเป็นพวก การระดมทุนโปรเจกต์นะครับ ก็จะ คัดไปเลย หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ distribution นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ liquidity นะครับ ก็น่าจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พวก พวกเกี่ยวกับ อ่า การบริหารเกี่ยวกับคงคลังอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเวอร์ชันสองเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือค่าฟรีนั่นแหละนะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมต่างๆเนี่ยที่จะต้องเก็บเพิ่ม เอาแหละนะครับ ในส่วนที่สอง SAITAMA ทำไมช่วงนี้ราคาขึ้นนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ประเด็น ประเด็นแรกนะครับ เรื่องของ DApp เนี่ยมันพัฒนามากขึ้น ฉะนั้น DApp ของ SAITAMA เนี่ยมี เอ็น เอฟ ที นะครับ ที่จะขายบน DApp นั่นเอง เมื่อก่อนมันเป็นแค่การทำไอ้ Decentralized Exchange หรือ เด็กซ์ นะครับ เท่านั้น คือมีการ swap เหรียญเท่านั้นนะครับ แล้วมันค่อยๆเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นไป และอย่างที่สองนะครับ คือ SAITAMA announced partnership with One I อ่าอย่างที่สองนะครับ คือ SAITAMA เนี่ยได้ทำการเป็น partner กับ e pay dot me นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวก อ่า เกี่ยวกับการชำระเงินนะครับ โดยใช้เขาเรียกว่าพวกบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ แล้วก็เครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องเหมือนกับเครื่องที่ที่แบบตัดบัตรอะไรพวกนี้นะครับ หรือเป็นพวก e-payment ทั้งหลายเลยอะนะครับ คือตัวตัวกลางในการชำระเงินเนี่ย SAITAMA ได้ทำตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และอย่างที่สามนะครับ คือ SAITAMA ตอนนี้ SAITAMA ตอนนี้ก็มีข่าวกับ Binance พอสมควรนะครับ ซึ่งเราก็ได้บอกแล้วนะครับว่า SAITAMA เนี่ย ถ้าเกิดจะให้พูดนะ เป็นเหรียญมีมที่คุณควรค่านะครับ แก่การเข้า Binance หรือไม่ ผมบอกเลยนะครับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ในช่วงต้นปีนะครับ เดือนกุมภาก่อนเกิดสงครามเนี่ย ส่วนหนึ่งที่ SAITAMA ไม่พร้อมนะครับ เนื่องจากโปรเจกต์เนี่ยแหละนะครับ โปรเจกต์เนี่ยไม่พร้อมนะครับ เขาก็เลยเลื่อนออกไปนะครับ จนกว่าอ่าช่วง meme season เนี่ยจะมา และผมเชื่อว่า SAITAMA จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ Binance ตัดสินใจในการเอาเข้า ฉะนั้นผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วเราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ แล้วแล้วเราก็จะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ เรามีการบริการนะครับ เกี่ยวกับเครื่องขุดที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราชื่อว่า เอ็ม ซี Miner Service เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ ถ้าเกิดคุณสนใจในการขุดนะครับ คุณก็ คุณก็สามารถที่จะซื้อเครื่องขุดได้นะครับ มีบริการครบนะ ทั้งซ่อมนะครับ ทั้งฝากขุดทั้งขาย มีหมดเลยนะครับ ทักไปที่เพจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SAITAMA นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ